สื่อแดนน้ำหอมรายงานว่า บริดเจต มาครง สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศส ภริยาของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครง ได้เดินทางมาเยือนสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ ประเทศฝรั่งเศสในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเข้าร่วมงานกิจกรรมการกุศล ดิสนีย์แลนด์ปารีส เอ็กซ์ Operation Princess June โดยมี Lisa ลลิษามโนบาล หรือ Lisa blackpink เคียงข้างตลอดงานค่ะโดยในคลิปที่สำนักข่าวกาล่า เอฟ อาร์ ได้โพสต์ลงบัญชี TikTok จะเห็นว่า นอกจาก Lisa จะนั่งเคียงข้างนางมาคงตลอดงานแล้วนะคะ ช่วงที่เดินออกมาข้างนอกนะคะ สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศส ก็ยังเดินกางร่มคันเดียวมากับ Lisa ด้วยค่ะ คาดว่าสาเหตุที่ Lisa ออกงานร่วมกับสุภาพสตรีฝรั่งเศสน่าจะเป็นเพราะว่าเธอเป็นหนึ่งในศิลปิน ที่จะเข้าร่วมการแสดงคอนเสิร์ต Le Gala des Princesses June ที่มีกำหนดจัดขึ้นที่ เลอเซนิสอารีนากรุงปารีสในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่จะถึงนี้ ตามเวลาท้องถิ่นนั่นเองค่ะ